อ่ะพี่บอยนะวันนี้
เอาเลยเหรอ
เอาเลยพี่
พี่บอยมาร่วมงานค่ะ
ครับผมก็วันนี้มาร่วมงานนะครับครบรอบ 50 ปี JASPAL นะครับผมก็เป็นแบรนด์สัญชาติไทยที่อยู่คู่คนไทยมานานมากๆเลย แล้วก็ เรียกว่าเป็นแบรนด์ที่ไม่เคยตกเทรนด์เลยนะครับผม ไม่ว่าจะมีการอัปเดตเทรนด์แฟชั่นไปในทางไหน JASPAL ก็ตามเทรนด์ได้ตลอดนะฮะแล้วก็เรียกว่าเป็นแบรนด์ที่เชิดหน้าชูตาคนไทยนะครับแบรนด์แฟชั่นคนไทยที่อยู่ยงคงกระพันนะฮะอยู่มา 50 ปีเลยนะครับก็แสดงความยินดีด้วยครับผม
ซึ่งเราก็เป็นแฟนพันธุ์แท้เหมือนกัน
ใช่ครับ <laughs> คือเอาจริงๆแล้วเนี่ยแบรนด์ JASPAL เนี่ยเป็นแบรนด์ที่รู้จักตั้งแต่วัยรุ่นเลยตั้งแต่เดินสยามเนี่ยถ้าเกิดว่าอยากซื้อเสื้อผ้าเท่ๆจะไปเที่ยว หรือไปเรียนพิเศษเนี้ยเวลาไปเรียนพิเศษเนี้ยหญิงเยอะใช่ไหมก็ต้องแบบแต่งตัวดีๆก็ต้องแวะไป JASPAL ก่อนนะครับไปดูแต่ก่อนเสื้อยืดอะไรเงี้ยเขาสวยมากเลยนะครับเป็นพวกเสื้อยืดแขนยาวเสื้อยืดสามส่วนอะไรเงี้ยต้องไปดูที่ JASPAL
โอเคครับพี่บอยเพิ่งกลับจากไปเที่ยวหรือไปทำงานยังไงฮะทริปนี้
ไปเกาหลีใช่ไหมครับ
ไปนานมาก
ก็ไปเที่ยวด้วยครับแล้วก็ไปทำงานด้วย2อย่างเลยครับไป2อาทิตย์ครับผม
2 อาทิตย์เต็มๆเลย
ใช่ครับ
สนุกสนาน
ก็ดีครับอากาศกำลังดี
เน้นเน้นเที่ยวหรือเน้นทำงานฮะทริปนี้
อย่างละครึ่งเลยครับ เที่ยวครึ่งหนึ่งทำงานครึ่งหนึ่งครับเที่ยวอาทิตย์หนึ่งแล้วก็ทำงานอีกอาทิตย์หนึ่ง
ทำงานเป็นงานอะไรฮะจะ go inter หรือว่าไง
ทำคือก็ไม่ได้เชิงว่า go inter ใช้คำว่าอะไรดีอะก็คือมันเป็นอย่างนี้ครับมันเป็นโปรเจกต์ครับ ภาพยนตร์ครับของทางเกาหลีครับที่เขา สร้างภาพยนตร์เรื่องหนึ่งขึ้นมาครับโดยธีมของเรื่องเนี่ยเกี่ยวกับเรื่องของการ มันเป็นภาพยนตร์แอคชั่นนะครับผมที่แอคชั่นดราม่าครับที่มีธีมเกี่ยวกับเรื่องของ ในการรณรงค์เรื่องการต่อต้านการเหยียดเอเชีย ครับผม anti Asia racism อะไรอย่างเงี้ยครับ
คือถ่ายทำที่นู่นหรือว่าไงฮะ
ประมาณ ถ่ายทำก็คือจะมีทั้งที่เกาหลีคือภาพยนตร์เรื่องนี้ถ่ายทำในหลายๆประเทศนะครับผมมีนักแสดง ที่เป็น ชาวเอเชียก็หลายประเทศเหมือนกันมีนักแสดงอเมริกันมีนักแสดงเกาหลีไทยสิงคโปร์มาเล โอ้มีอีกเยอะเลยมีอีกหลายประเทศเลยครับผมที่
เราก็ถือว่าเป็นหนึ่งในเรื่องนี้เป็นตัวแทนของคนไทย
ใช่ ของผมก็เป็น ของคนไทยจะมีตอนนี้ที่รู้มี2คนนะครับก็คือมีผมแล้วก็มีแต้ว นะครับผมแต่รอบนี้ผมแต้วไม่ได้ไปครับผมไปก่อน
อันนี้เราไป cast เองหรือว่าเขาแบบ
เขาติดต่อเข้ามาครับเขาติดต่อเข้ามาครับจริงติดต่อมาได้ประมาณสักปี2ปีแล้วฮะแต่ว่ามีการเบรกไปเพราะเรื่องโควิดเนาะเพราะว่าตอนแรกอะ อย่างที่บอกกับบทอะมันต้องเดินทางไปถ่ายที่เกาต้องไปถ่ายทำที่เกาหลีด้วยครับก็เลยมีการเบรกไปก่อนแล้วก็เนี่ยเพิ่งกลับมาในช่วงนี้
ก็ถือว่าโปรเจกต์นี้ถือว่าเป็นโปรเจกต์ที่ร่วมงานกับ ต่างชาติเลยเป็นเกาหลีเต็มๆเลยหรือเปล่า
ใช่ครับคือตัว production ผู้กำกับ production ทั้งหมดเนี่ยเป็นเกาหลีหมดเลยครับผมแต่ว่านักแสดงอะครับจะมีนักแสดงของทั้งฝั่งอเมริกันด้วยมีนักแสดงของฝั่งเอเชียด้วยมีฟิลิปปินส์เนี่ยอย่างที่บอกฟิลิปปินส์สิงคโปร์มาเล
เกาหลีหมดเลย ก็ถือว่าเป็น
อินเดีย
โปรเจกต์ใหญ่เหมือนกันนะฮะสำหรับของเกาหลีถ้าสมมติทำโปรเจกต์นี้เรื่อง
ก็ถือว่าเป็นโปรเจกต์ที่เขาก็ค่อนข้างแบบ เรียกว่าอะไรครับก็เป็น เขาก็ตั้งใจทำขึ้นมาครับแล้วก็ตั้งใจที่จะแบบทำเพื่อเป็นโปรเจกต์ที่เป็นภาพยนตร์ที่ส่งประกวดด้วยเลย
ในการทำงานก็ไม่มีปัญหา
ใช้เวลานานไหมคะใช้เวลานานไหมคะ
ต้องถ่ายทำนานไหม
การถ่ายทำ
ความจริงที่ผมไปมาครับยังไม่ได้เป็นการถ่ายทำแบบในรอบมันมีการถ่ายทำรอบจริงด้วยครับแต่ส่วนที่ผมไปอ่ะผมยังไม่ได้ถ่ายทำรอบจริงผมไปเวิร์กช็อปนะฮะแล้วก็มีไปถ่ายทำพวกคล้ายๆ teaser แล้วก็ไปเป็นคล้ายๆเป็น test shooting อะไรอย่างเงี้ยครับนะฮะส่วนแต่ว่าไอ้รอบที่ผมไปอ่ะวันอื่นๆอ่ะนักแสดงของประเทศอื่นอ่ะเขาก็มีถ่ายทำจริงๆด้วยครับของผมถ่ายทำจริงประมาณเดือนมีนาคมครับ
แปลว่า เราต้องไป
อ้าวเราต้องไปอยู่ที่
เป็นงาน
ต้องบินไปถ่ายที่นู่นด้วย
นั่นยาวเลย
ต้องกลับไปอีกรอบหนึ่งครับก็อาจจะไม่ได้ยาวมากครับอาจจะสักประมาณอาทิตย์หนึ่งแล้วก็เดี๋ยวมีถ่ายทำที่ไทยด้วยครับ
อันนี้ถือว่าเป็นงานแบบร่วมงานกับต่างชาติ
อินเตอร์ ครั้งแรกของบอยไหมคะหรือว่า
ใช่ไหมครับงานแสดง
ถ้าเกิดว่าเป็นในเรื่องของภาพยนตร์นะครับก็ครั้งแรกครับ
ในการทำงานนะคะพี่บอยคือเรารับบทเป็นคนไทยใช่ไหมไม่ต้องใช้ภาษาเกาหลี
อ๋อ รับบทเป็นคนไทยครับก็จะมีพูดถ้าเกิดเล่นกับเข้ากับแต้วเนี่ยพูดภาษาไทยแต่ถ้าเกิดว่าเล่นกับคนที่เป็นนักแสดงสัญชาติอื่นเนี่ยก็ต้องพูดภาษาอังกฤษ
เออ
แต่ว่าไม่ต้องพูดเกาหลีครับก็คือเล่นเป็นคนไทยเลย
แล้วเกาหลีที่รู้จักคือชื่อเสียงไงวะที่ร่วมเล่นด้วย
อ๋อมี
ที่ดัง
ครับมี
เจอใครบ้าง
แต่ว่ายังไม่ได้เจอกันครับรอบนี้ที่เจอคือเจอนักแสดง
อ่า
มาเลเจออินเดียครับผม
คาดว่าจะได้ดูเมื่อไหร่คะพี่บอย
ผมไอเรื่องว่าได้ดูเมื่อไหร่ผมไม่แน่ใจก็น่าจะเป็นปีหน้าครับเพราะว่าของผมก็เริ่มถ่ายตอนช่วงมีนา
งานก็เต็มที่พักผ่อนก็เต็มที่ค่ะพี่บอยเป็นยังไงบ้างกับการพักผ่อน
ใช่ก็คือไปเที่ยวด้วย เที่ยวด้วยทำงานด้วยเที่ยวก่อนแล้วค่อยทำงานทีหลัง
คือเราไปทำงานอยู่แล้วก็เลยชวนเฟยไปด้วย
อ๋อคือ
หรือว่าเขาไปอยู่แล้ว
ทริปนั้นก็มีคุยชวนกันมันเป็นเรื่องจังหวะพอดีมากกว่าครับที่ว่าตอนแรกมีคุยกับเฟย์แล้วก็เพื่อนๆเฟย์ครับก็ว่าจะไปเที่ยวเกาหลีด้วยกัน แล้วก็ไอ้โปรเจกต์ของหนังเนี่ยมันบังเอิญมาใกล้ๆกันพอดีครับก็เลยจับมาชนกันเลย
ไปเป็นตากล้องหรือว่ายังไงคะพี่บอยกับทริปนี้
<laughs> ก็ไปเที่ยวปกติครับแล้วก็ถ่ายรูปให้บ้างครับก็สาวๆเขาชอบถ่ายรูปอยู่แล้ว
ลงภาพรัวๆเลย
ฮะ
ลงภาพรัวๆเลย
ช่างภาพรัวๆเหรอครับไม่ได้ค่าจ้างอะไร ถ่ายให้อย่างเดียว
แต่ว่ารู้มุมเรารู้มุมเขาแล้วเรียบร้อย
ก็พอรู้บ้างครับว่าเขาชอบแบบไหนอะไรอย่างนี้ครับแต่ว่าถ่ายออกมาเขาก็ต้องมาเลือกอีกทีนึง
อย่างนี้ไปเที่ยวต่างประเทศกันบ่อยไหมคะมีอีกไหมมีอีกไหมที่ต่างประเทศ
ตอนนี้หมายถึงว่าตอนนี้มีอีกไหมเหรอฮะตอนนี้ยังไม่มีแผนครับผม พัก เก็บเงิน
แสดงว่าปีใหม่นี้ก็คือให้ครอบครัว
ทำงาน ปีใหม่นี้ผมยังไม่มีแผนไปไหนครับ อยู่ที่บ้าน
happy เนาะ
ก็ happy ดีครับ
happy เรียก baby
ฮะ
happy เรียก baby
<laughs> อย่าแซวอย่าแซว
ไปเจอ เราไปเจอใครนะคะ
ฮะ
วันเดอร์โก
ก็หวานปกติแหละความจริงแล้วผมว่าก็หวานปกติของคนที่แบบมีแฟนเขามีแฟนกันเขาก็หวานกันประมาณนี้แหละผมว่านะก็แถวๆนี้แหละ
เหมือนได้ไปเจอยูบินวันเดอร์เกิร์ลด้วย
อ๋อไปเจอยูบิน Wonder Girl คืออย่างนี้ครับคือพอดีว่ายูบินเขาเป็น เอาใหม่คือเฟย์เนี่ยครับเขามีเพื่อนชาวเกาหลีครับแล้วก็เขารู้จักกับยูบินพอดีครับก็เลยได้มีโอกาสเจอกันอะไรอย่างนี้ครับประมาณนั้น
เป็นแฟนคลับอยู่แล้วค่ะแล้วบอกชีวิตติ่ง complete
อ๋อใช่ครับคือความจริงแล้วจะบอกว่า ที่เริ่มดูแบบ วงแบบ
แรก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 
เกิร์ลกรุ๊ปของเกาหลีอ่ะก็คือ Wonder Girl แหละเขาก็เป็นวงแรกเลยอ่ะที่แบบว่าเราติดตามอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็ติดตามมาเรื่อยๆวงอื่นๆต่อมาเรื่อย
พอได้เจอตัวจริงแล้วเป็นยังไงบ้าง
ๆเขาน่ารักเขา nice มากเขาแบบ friendly มากอะไรอย่างเงี้ย น่ารักเขาให้หมวกด้วยดีใจพอดีเขาทำแบรนด์เสื้อผ้าด้วย
เห็นว่าใส่หน้าม้าด้วยป่ะคะแบบสาวสาวหน้าม้าด้วยยูมินเราชอบสาวหน้าม้าด้วย
ฮะ อ๋อ เขาทำทรงหน้ามาอ๋อ <laughs> อันนั้นบังเอิญ
โอเคค่ะ
โอเคค่ะ
เรียบร้อยนะคะโอเคขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
เดี๋ยวก่อนถ่ายรูปก่อนนะ
เจอกันหน้าค่ะบาย
ขอบคุณครับผม
มากค่ะ
ได้ครับ